สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องชาวนาด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิว RT หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ ต่อมาใหม่ครับลำนี้ บังโคลนเลดด้วย เป็นไง เป็นไง ท่อนี่เป็นของช่างหนุ่มหันคานะครับนี่ ท่อช่างหนุ่มหันคา สองพันแปดครับชุดนี้ ไม่รวมกองนะ นี่ ไดสตาร์ท หางเป็นหาง หางกระทิงแดง หางกระทิงแดง ล้อหน้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ครับ ขอบ สิบหก เจ็ดห้าศูนย์ สิบหก นี่นะรอ รอ รอกันเลยทีเดียว โคนเลด เบรกนี่เป็นเบรกน้ำมันนะครับ เบรกน้ำมัน มีกระปุกน้ำมันด้วย รีเลด สีฟ้าเลย สวยงาม สวยงาม นี่สตาร์ทมือนะครับนี่ นี่กุญแจสตาร์ท กุญแจสตาร์ทอยู่ตรงนี้ นี่กุญแจสตาร์ท สตาร์ทแล้วติดเลย นี่เราสตาร์ท สตาร์ทตรงนี้ครับ วันนี้เอามาวิทน้ำ หล่อๆเลย หล่อๆเลย โอทีร้อยห้าห้า วิทน้ำคลอง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ